สวัสดีครับทุกคนไม่เจอกันหลายวันเลยนะครับวันนี้ ผมได้ขนมจีบซาลาเปา ของลุงที่ร้านขายประจำนะครับมาละ นี่ครับลูกละ5 บาทเองขนมจีบอีก10 บาทวันนี้ผมสั่งมาทั้งหมด60 บาทนะ ได้ซาลาเปาหมด8ลูกนะฮะ คือ ที่เด็ดเขาอยู่ที่ซาลาเปาไส้หมูสับคือ เนี่ยลูกละ5 บาทเองแต่ให้ไส้เยอะนะ แต่ไส้บอกเลยโคตรอร่อยไส้โคตรฉ่ำ นี่ครับ หมู ไส้เขามีรสชาติกว่าที่อื่นนะผมกินซาลาเปามาหลายเจ้า รู้สึกว่าหมูเขาอร่อยแล้วไม่เหมือนใคร ร้าน อยู่ ศาลาแดงจังหวัดตากนะครับ ขายวันตลาดนัดวันศุกร์ กับวันเสาร์นะครับตลาดศาลาแดงเขาสมิงจังหวัดตาก โอเคครับ